ก็ จะต้องมานั่งดิ้นรนค้าขายอย่างอื่นก็คืออาจจะขายของในสิ่งที่ตัวเองเคยขายมาก่อนแค่ต้องใช้สมองทำยังไงทำกลยุทธ์ยังไงทำให้แบบยังไงแต่คือเลี่ยงวิธีการขายแบบนั้นอะไรเงี้ย ก็ต้องมานั่งอีกทีนึงนะคะ อวสานนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ฝนก็เดินทางไม่ค่อยได้หยุดนะคะเดี๋ยว <laughs> ปิดตำนานกางเกงใน ใช่ ไม่ได้คือปิดตำนานที่ใส่แล้วแล้วส่งไปแบบไม่ซักอะ ไม่เอานะคะ เดี๋ยวก็จะมีหาอย่างอื่นมาขายแทนอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องพลิกแพลงเอาอะคือยากนะเว้ยการที่ออกจากวงการเนี้ยแล้วแบบ คือมันเป็นเงินที่แบบเยอะนะรู้ว่า เยอะมากเลยแต่คือแบบมันคือกิเลสอะเงินจะเข้าทำไมเราต้องตอบปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่ฝนเผชิญกับมันแต่ฝนคิดว่ามันไม่มีอะไรที่มันเลวร้ายอะค่ะ ทำไมถึงเลิกเพราะว่าเราตั้งใจไว้แล้วว่าถ้าเรามีเงินเก็บครบเราต้องเลิก นะคะ คือฝนตั้งใจแล้วเพื่อเป็นของขวัญให้กับวันเกิดตัวเองนะคะปีนี้ฝนเข้า35แล้วค่ะ กันยาปีนี้นะ กางเกงในก็มีค่ะ นะคะ เสื้อในก็มี